สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันในเกม One Piece Bounty Rush นะครับผมนะ ก็วันนี้นะครับผมก็จะมารีวิวสำหรับตัวละครใหม่ตัวนี้นะครับ ชื่อว่า Miss Golden Weed นะครับผมของภาค Alabasta นะครับ ก็คนนี้เหมือน ตัวละครนี้จะเป็นตัวละครเด็กที่อยู่กับพวกมิสเตอร์ไฟนะครับผมนะ ก็คือที่ผมลงคลิปช้าเพราะว่าผมกำลังปั้นตัวนี้อยู่นะครับ ก็ปั้นมาถึงเวล 80 แล้วนะครับ แต่ที่จริงก็ว่าจะปั้น boost ด้วยแต่ รู้สึกว่ามันช้าไปแล้วนะครับผมนะก็ เดี๋ยวค่อยปั้น boost ก็ได้นะครับ สำหรับตัวละครนี้เป็นตัวละคร สายวิ่งสีฟ้านะครับผมนะเวล 80 แล้วนะครับ มาดูทางด้าน skill นะครับผมนะ Color Trap นะครับ สีเขียวสีแห่งความสงบนะครับผมนะ จะเป็นการป้ายสีไปข้างหน้านะครับผม ก็จะทำให้ศัตรูเนี่ยติดสถานะแบบเหมือนน่าจะใช้ skill ไม่ได้นะครับผมนะ ดึงธงได้อย่างเดียวนะครับผมนะ ส่วน skill ที่2นะครับ สีรุ้งแห่งความฝันนะครับผมนะ ก็คือถ้าเปิดอ่ะก็คือเราจะเป็นอมตะนะครับผมแล้วก็วิ่งเร็วขึ้นนะครับผมนะ ตัวละครนี้เป็นตัวละครที่แบบ เกรียนนะครับ เป็นตัววิ่งวิ่งเกรียนนะครับผมนะ ก็คือ skill 2นี่ค่อนข้างที่จะดีนะครับผมนะ ส่วนคุณสมบัตินะครับผมนะ ผมก็ได้เล่นถึงเวล 80 ก็ปลดล็อก 2 คุณสมบัติแล้วนะครับ แต่ยังไม่เปิด boost ตอนที่สร้างความเสียหายการโจมตี 1 ครั้งศัตรูจะมีพลังป้องกันลดลง 10% นะครับผมนะ ก็คือศัตรูเนี่ยจะรับ damage เนี่ยก็คือเหมือนรับ damage เยอะขึ้นนะครับ เพราะว่าพลังป้องกันลดลงนะ ต่อมาตอนที่สร้างความเสียหายจากการโจมตีปกติครั้งที่ 2 จะทำให้ศัตรูเนี่ย มีพลังโจมตีลดลงเป็น 10 วินะครับผมนะ ก็คือเหมือน ตีหนึ่งเนี่ยก็ลดพลังป้องกันนะครับ ตีครั้งที่ 2 ก็ลดพลังโจมตีลงนะครับผมนะ ก็เกรียนใช้ได้เลยนะครับ ตอนที่สร้างความเสียหายจากการโจมตีปกติครั้งที่ 3 เนี่ย จะทำให้ความเร็วเคลื่อนที่ลดลงด้วยนะครับผมนะ ก็คือถ้าโดน 3 ครั้งนี่ก็คือเหมือน โดน 3 ครั้งนี้ค่อนข้างที่จะเจ็บพอสมควรนะครับผมนะ ทุกอย่างเนี่ยเกือบลดไป 10% เลยนะครับผมนะ ต่อมาคุณสมบัติที่ 1 นะครับ ความเร็วในการชิงสมบัติเพิ่มขึ้น 50% เมื่อพลังชีวิตมากกว่า 80 นะครับผมนะ ก็คือเลือดเราเยอะกว่า 50เนี่ยเยอะกว่าครึ่งเนี่ยเอ้ย ใช่ดึงธงเนี่ยเร็วขึ้นนะครับ เมื่อพลังชีวิตเยอะกว่า 80% นะครับผมนะ ความเร็วเพิ่ม 20% นะครับ 10 วิเมื่อใช้ skill 2 นะครับ โอเคก็อย่างที่ผมบอกนะครับ skill 2 ก็คือเราจะวิ่งเร็วขึ้นนะครับผมนะ แล้วก็จะเป็นอมตะนะครับ ย่นเวลา cooldown skill 2 เร็วขึ้น 50% เมื่อทีมตัวเองครองสมบัติได้น้อยกว่าศัตรูนะครับ ก็ถ้าทีมเรามีธงน้อยกว่า เราก็จะ cooldown skill 2 เร็วขึ้นนะครับผมนะ skill ที่เกรียนๆนะครับ ต่อมาย่นเวลา cooldown ของ skill 2 20%และฟื้นฟูชีวิต 15%เพื่อทำให้ศัตรูอยู่ในสถานะสงบ ก็เมื่อเราใช้ skill 1นะครับ skill 2 จะลด cooldown 20%นะครับ แล้วเราจะ ฟื้นฟูพลัง 15%นะครับผมนะ ตัวนี้เกรียนนะครับ เกรียนมาก โอเคนะครับผมมาดูทางด้านของเหรียญกันบ้างนะครับโหผมก็แบบ รีวิวช้ามากนะครับเหรียญนะครับก็จะมีของ ทางด้านของ ตัวนี้ชื่ออะไรนะMister Double Finger นะครับผมนะอันนี้ความเร็วในการชิงสมบัติ6เพิ่ม ความเร็วในการชิงสมบัติเพิ่มขึ้น 6% เมื่อเกรดสมบัติน้อยกว่า 50% ของทีมศัตรูนะครับ ก็เกี่ยวกับพวกสายวิ่งนะครับสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้น 5% เมื่อไม่มีพวกอยู่ในเขตสมบัติที่ตัวเองอยู่นะครับผมนะนี่ก็คือ จะเป็นทางด้านของเหรียญ นัสโบเนสนะครับน่าจะเป็นมิสเตอร์วันหรือเปล่านะ โอเคนะครับผมก็ วันนี้ก็จะมารีวิวเจ้าเด็กนี่นะครับผมนะก็คือเหมือนในเรื่องอ่ะผมก็เคยเห็นอยู่นะครับแต่ ในเกมนี่ก็เป็นตัวที่เกรียนเลยนะครับผมนะโอเคฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับเดี๋ยวไปเจอกันในเกมดีกว่านะครับผม โอเคเรามาอยู่ในด่าน State Baratier นะครับผมนะก็ เอาตัวนี้ไปเลยนะครับผมนะตัวละครผมมีชื่อว่ามูนเหมือนเดิมนะครับก็คือ อย่างแรกเนี่ยผมก็จะเอาตัวนี้นะครับผมนะแต่ตั้งชื่ออื่นอ่ะมันไม่ได้เลยนะครับพอตั้งชื่อมูนอ่ะมันได้ครับ นะ ชื่อนี้ก็ถือว่าดีเหมือนกันนะครับผมนะก็ประมาณ 3-4 ชื่อแล้วนะครับที่แบบมันได้นะครับผมนะ ทีมผม 50,000 นะครับทีมผมสีฟ้านะครับผมนะก็จะมีแต่ โอ้โห ทีมเขา 44,000 นะครับพลังต่างกัน 6,000 นะครับผมนะ เอ้ยมิสเตอร์ทรีมิสเตอร์ทรีนี่โกงนะครับผมนะก็ถึกอะถึกมากครับ โอเคเดี๋ยวผมจะวิ่งไปธงนู้นเลยนะครับ เนี่ยครับผมเมื่อผมเปิด ulti ครับผมจะวิ่งเร็วขึ้นนะครับแล้วก็จะเห็นไหมจะมีโล่ อยู่ตรงกลางก็ไม่มีใครทำอะไรผมได้นะครับในเวลาที่กำหนดนะ นี่ครับเรามอบความสงบให้อุ๊ย มิสเตอร์ทรีนี่มันเกรียนจริงๆนะ แต่ตัวนี้ตัววิ่งนะครับผมนะจะไปสู้ก็ไม่ไหวนะครับ เฮ้ยมีตัวแอบดึงธง แค่ลอตโตะนะครับผมนะ โอ้โหติดครั้งเดียว โอ้โหไฟช็อตไปหนึ่งที เฮ้ยผมตีติดครั้งเดียวอะ เจนครับ โอ้โหสายฟ้าปะเนี่ย แม่งโอ้โหโอ้โห เดี๋ยวเจอมอบความสงบสุข ความสงบสุขของบ้านเมืองนั่นแหละอยู่นั่นแหละนะครับตีผมไม่ได้นะครับผมนะ นั่นแหละยืนมองไป ยืนมอง โอ้โหตีสองครั้ง ช็อตตีสองครั้งโอเคเดี๋ยวทางนี้เราฝากสเน็กแมนนะครับผมนะ แล้วจะวิ่งไปนะครับ ผมจะวิ่งไปดึงธงสุดท้ายเลยนะครับเพื่อการจบเกมที่เด็ดขาด แล้วผมก็ได้บูทมาจังหวะนี้ผมวิ่งเร็วขึ้นด้วย นี่ครับการจบเกมแบบเด็ดขาด โป้ง มอบความสงบสุข เรียบร้อยครับ อุ๊ย ไม่เอส อุ๊ยโหไปต่อยเอสแทน โอเค อันติไปหนึ่งที นี่ครับตัวนี้ก็จะเกรียนมากเลยนะครับผมนะ แต่ผมไม่ได้ MVP โอเค เดี๋ยวเราไปต่อกันอีกเกมหนึ่งนะครับ โอเค เรามาอยู่กันในเกมที่2นะครับ ก็คือด่านเดิมเลยนะครับ สเตทปราติเอนะครับ ตัวเดิมเลยแล้วกัน ก็สำหรับรหัสนี้ก็ผมน่าจะแจกนะครับผมนะ มีใครอยากได้หรือเปล่านะครับผมนะ ก็ ถ้าใครอยากได้ก็เดี๋ยวผมจะแจกนะครับ รหัสนี้นะ ก็เดี๋ยวฝากไปติดตามอีกช่องนึงผมหน่อยนะครับนะ ผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้นี้แล้วนะครับผมนะ อีกช่องนึงของผมก็จะเป็นแบบแนวนี้แหละนะครับผมนะ ก็คือแต่มันจะเป็นช่องใหม่นะครับ แต่ผมยังไงผมก็ต้องย้ายไปอยู่นะครับผมนะ ก็ฝากไปกดกันด้วยนะครับ เดี๋ยวเราบุกไปฐานมาเลยแล้วกัน สำหรับ2เกม2คลิปที่ผมลงมันเป็นเกม Rainbow นะครับ ไม่รู้มีใครรู้จักหรือเปล่า เกม Rainbow Six นะครับ สนุกอยู่นะ โอเค แล้วผมเจอตัวอะไรวะเนี่ย โอเค ดอทได้ครับผม มอบความสงบสุขให้กับเขา เขาก็ทำอะไรผมไม่ได้นะครับ เขาก็ได้แต่มองว่าดึงธงนะครับ แล้วเปิดอันติเลยนะครับ เป็นอมตะ ติด3ครั้งเรียบร้อยนะครับ โดนครับ โดนบัฟ ปั๊บ ปั๊บ ใจเย็น ใจเย็น เฮ้ย โห เด็กคนเดียวแม่งลุมเว้ย เดี๋ยวมีฮอก โอ้โห ดอทได้ ตี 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 เดี๋ยวผมต้องไปมอบความสงบสุขให้แก่ไคโดก่อนนะครับ ไคโดมันจะ ผมสาดหมดอะตอนเนี้ย โดนทุกคน โดนทุกคนเพื่อน ตีหนึ่งที แล้วผมก็เปิดอันตินะครับผม แล้วผมก็ได้บัฟ ตีหนึ่งที ตีหนึ่งที เรียบร้อย skill ทำอะไรผมไม่ได้ ไคโดนี่มันห้าวเป้ง ห้าวเป้งจริงๆ โดนไป3 โดนไป3อุ้ย โอ้โห แม่งตีโคตรแรง เฮ้ย ใจเย็น เฮ้ย โอเค ผมดอทได้ครับ โอ้โห ไม่รอดว่ะ ไม่รอดไคโดนะครับ โอ้โห เวล100นะครับ บูท1อันนี้น่าจะเป็นบอทนะ เดี๋ยวผมรอมิสโกลเด้นวีดผมก่อน โคลาซันไม่อยากเล่นนะครับ มา เรามาเพื่อมอบความสงบสุข ตัวดีตัวเดิม โอ้โหแม่ง เปิดมาก็ช็อตใส่กูเลยแม่ง เอ้าอันนี้ซึมเศร้าเหรอ มึงซึมเศร้าเหรอ โดนนิดเดียวเองอะ เดี๋ยวเราเอาแชงนะครับเอาโห เอ้ยมันดึงธงเฮ้ย เจน้องบ่าว เดี๋ยว ใจเย็นน้องบ่าวติด2ครั้งไปตายไปเหอะนะครับ วิ่งนะครับจังหวะนี้วิ่ง เราจะไปมอบความสงบสุขให้แก่เขา ความสงบสุข โอ้โหเกรียนจริงๆนะครับตัวนี้นะครับก็ มีเพียงเท่านี้นะครับได้ MVP ไปด้วยนะครับสำหรับ Miss Golden Weed นะครับก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ